วันนี้คุยเรื่องความเป็นนักธุรกิจในตัวของปุยฝ้าย
ซึ่งไม่มีเลยพี่
ซึ่ง เดี๋ยวฉันจะต้องหาให้เจอ เพราะคุณขายถล่มทลาย เก้าเก้า คือหมดเกลี้ยงเนี่ย เราจะซื้อก็คือไม่มีที่จะให้ไม่มีจะขายอ่ะ
มันทำได้น้อยพี่มันไม่มีอะไรมากนะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยตอนนี้ฝ้ายกำลังเล่าถึงที่มาที่ไปของชีวิตเนาะ
ที่มาที่ไป
เพราะว่าอยากคำถามคือเริ่มจากว่า
พี่
มีกี่อาชีพ
เพราะอีพื้นฐานเนี่ย
เออ
มันสร้างให้เกิดวันเนี้ย
นั่นแหละ นั่นแหละที่ต้องเล่าอืม
มันโยงได้เลยแล้วแต่แล้วตอนนี้มีกี่อาชีพหลักๆคือน้ำพริก
อ่ะอ่ะนางแบบแล้วนะนั่นนั่นใหม่สุด
เผื่อมีใครจ้าง
<laughs> จ้างได้นะคะเดินสวยสับ
ก็ ยังร้องเพลงอยู่ค่ะเอ่อเป็นงานอีเวนต์จ็อบจ็อบที่ไม่ชนเวลาน้ำพริกเรา
อ่า เวลา คืออันนี้เป็นหลักเลยใช่ไหม
เป็นหลักเพราะว่าเหมือนมีลูกค่ะเราอยู่กับเขาตั้งแต่
อืม
day one หนูอยู่ในครัวเจ็ดโมงถึงเที่ยงคืนหนูหิ้วน้ำพริกไปนอนบนห้องนอน
คือยี่ห้อทุกคนรู้จักแล้วแหละ
หนูรัก
ว่าปุยฝ้ายอะทำน้ำพริก
ปุยแสบปากค่ะมันแสบปากเพราะ character คือมันเผ็ดเผ็ดแล้วแสบส่วนใหญ่จะเผ็ดค่ะแต่เริ่มมีความปราณีต่อลูกค้าทำบางตัวแบบถอยลงมานิดนึง
อ๋ออ๋อแสบปาก ทุกอันเผ็ด อ่า
แต่จริงๆแล้วเริ่มต้นมันไม่ได้ชื่อปุยแสบปากมันชื่อหมูปุยโฮมเมด
อ่า
เพราะว่าแฟนคลับชอบเรียกเราว่าหมูปุย
อ่า
วันที่เราทำน้ำพริกครั้งแรกเราก็เลยใช้คำว่าหมูปุยโฮมเมดเพราะว่าเราทำอยู่บ้านมีกระทะเล็กๆใบเดียวจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราไม่ได้คิดจะขายของเลยค่ะมันเกิดจากการที่จะกิน
อืม เนี่ยคือปุยฝ้ายเป็นดาราเนี่ยดารานักร้องมาตล่อด
ใช
แล้วก็เส้นทางเนี้ยปุยฝ้ายไม่ใช่คนแรกอะเนาะคือมันต้องมีดีชนะเลิศคนอื่นสักอย่างหนึ่ง
คือหนูอ่ะรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ mindset แรกเราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นนักธุรกิจเราไม่เคยคิดเรื่องเงินเลยตั้งแต่แรกที่ทำน้ำพริกเราดันไปเสพคำชม
อืม อืม อ่า
เวลาคนกินแล้วชมชื่นใจไม่เคยคิดเรื่องเงินเลยแล้วเมื่อก่อนหนูขายราคาถูกมากแฟนก็บอกว่าถ้าทำเล่นทำหัวก็ทำไปเถอะแต่ถ้าจะทำเป็นอาชีพแบบนี้ไม่ได้ไฟคิดเงินไม่ครบ
อืม ตอนแรกจุดเริ่มต้นเลย
โควิดเลยค่ะทำกินทำกินทำกินเสร็จคือมันเกิดจากอันนี้มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์มากคือหนูฝันถึงน้ำพริกตัวหนึ่งตื่นมาลืมไม่ลงอยากกินฝันว่าตัวเองกินตอนเด็กๆแล้วมันอยากกินน้ำพริกอะไรอ่ะฉันเคยกินตอนประถมน้ำพริกอะไรวะที่มันจะใส่หมูสับ
อ่ะทำกินเอง อันนี้คือเรื่องจริงไหม
เรื่องจริงค่ะอยากกินมากแล้วแบบโควิดไปไหนก็ไม่ได้
เราก็จำรสชาติได้เหรอ
จำรสชาติได้
ในฝัน
ในฝัน
ซึ่งเป็นรสชาติที่เคยกินตอนเด็ก
ใช่แต่ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงหนูก็ใส่แมสไปเลยค่ะเดินจากคอนโดไปตลาดคลองตัน
เออ อืม
ไปเดินหาซื้อของเดาล้วนๆพี่น้ำพริกหมูก็มีหมูมีพริก
อ๋อ เออ
กระเทียมมั้งหอมมั้ง
เออ ก็เบสิกพื้นฐานน้ำพริก
เบสิกพื้นฐานก็ซื้อมาที่ห้องที่คอนโดพอลองทำแล้วชิมเนี่ยหนูดีดนิ้วเลยว่านี่แหละ
จริงป่ะ
จริงอร่อยตั้งแต่วันแรกแต่หนูใส่สิ่งที่หนูชอบเข้าไปคือเผ็ด
อืม
หนูชอบกินเผ็ดหนูก็ใส่ทำนี้ค่ะทำกินแล้วแจกกินแล้วแจกกินแล้วแจกแล้วไอ้การแจกเนี่ย บ้านหนึ่งเขาจะถูกแบ่งกินไปเรื่อยๆ
อ่าใช่
คนนั้นญาติห่างๆคนนี้กินแล้วชอบถามมาทำเมื่อไหร่คนนั้นชอบถามว่าทำเมื่อไหร่เราก็เริ่มบอกเออเดี๋ยวทำให้ก็ได้
อ๋อ นี่ยังไม่ได้แบบถ่ายออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่คือแจกคนรู้จัก
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยแจกคนรู้จักหลังๆเขาเริ่มเกรงใจแล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวซื้อวัตถุดิบให้แล้วกันถ้างั้นน่ะ
อยากซื้ออืม <chuckles> จ้างให้ทำ
ใช่เราก็บอกได้ได้เลยไม่ติดตอนหลังเขาเริ่มขอซื้อ
อ๋อ อืม
คราวนี้พอขอซื้อจากแบบครั้งแรกที่ทำคือสิบสองกระปุกใส่กระปุกป๊อกแป๊กอะค่ะแล้วก็ส่งมอเตอร์ไซค์เอาแล้วพอผ่านไปหนูก็กลับไปถ่ายละครไม่ได้อะไรกลับมาทำอีกอีกทีสามเดือนมีคนทักว่าทำเมื่อไหร่แล้วก็บอกเออทำก็ได้มันเริ่มไม่ไม่สิบสองกระปุกมันเริ่มไปสามสิบสี่สิบกระปุก
อืม คือตามออเดอร์ pre-order ของจริงนะ
ใช่ เราก็เริ่มสนุกแล้ว
อ่า
แล้วก็เป็นการทำที่เออทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอผ่านไปสักประมาณทำไปประมาณ สองสาม รอบก็เลยนึกสนุกเริ่มถามเพื่อนที่รู้จักมีใครจะน้ำพริกมั่งขายกระปุกละหกสิบเก้าบาท
อ่า หกสิบเก้าบาท
คือก่อนก่อนจะจดสูตรได้อะหลายปีมากเพราะว่าเป็นคนทำอะไรด้วยเซนส์
อ่าใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันคือการ
แสดงว่าเซนส์ดี
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป
อืมแล้วก็ชิม
ชิมไม่ชอบก็เติมหน่อยนึง
อืม
คราวนี้พอเริ่มทำเป็นเรื่องเป็นราวแฟนบังคับให้มีตัวเลขให้ได้
อืม
กระดาษนี้ก็แน่นเลยนะเพราะว่า นิดนึงหน่อยนึงสมมติใส่เกลือเพิ่มเข้าไปอีกห้าสิบกรัมก็ต้องชั่งคือบางทีเรา
คือเขาอยากให้รู้ต้นทุนที่แท้จริงใช่ไหม
ใช่ อยากรู้ต้นทุนและอยากให้ออกจากครัวได้แล้วเพราะเขาบอกว่า
จะได้ให้คนอื่นทำได้
ถ้าฝ้ายทำแบบนี้แฟนหนูบอกว่าก็พักอีกทีตอนตายเพราะมันอยู่ในครัวตลอดอย่างอื่นไม่ต้องทำ
จริงอืม
แล้วธุรกิจมันดำเนินไปได้ด้วย personal branding
อืม
มึงอยู่แต่ในครัวอย่างเดียวอะมึงไม่โผล่หน้ามาเจอลูกค้าเลยอะ
ถูกต้องอืมอืม
ไม่ทำอะไรเลยแล้วจะขายยังไง
อืม
เพราะเราบอกว่าน้ำพริกฉันอร่อยน้ำพริกขายตัวเองได้ใช่สองปีที่ผ่านมามันทำไปแล้วฝ้ายฝ้ายไม่เคยโปรโมทน้ำพริกฝ้ายทำมาจะห้าปีแล้วเพิ่งมีคนรู้จักปีเนี้ย
อืม
ปีที่แล้วทั้งที่มันทำมาตลอดแต่มันอยู่ของมันได้มาตลอดนะคะเพราะอร่อยเราบอกว่าถ้าน้ำพริกอร่อยมันจะขายได้มนุษย์ทุกคนชอบกินของอร่อยและดีเพราะฉะนั้นมันต้องอร่อยฝ้ายไม่อยากให้คนรู้ว่าเป็นของฝ้ายฝ้ายไม่ต้องการให้คนรู้ว่าเป็นน้ำพริกของฝ้ายเพราะว่าไม่อยากให้เขาซื้อเพราะเป็นปุยฝ้าย
อืม อืม อ้าวเหรอ
หนูไม่อยากเอา ให้ให้เขามาซื้อเพราะโอ้ดาราขายแล้วซื้อหนูไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
แต่สิ่งที่เป็นมันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า
ตอนแรกๆก็เป็นค่ะแต่หลังๆคนเริ่มไม่รู้จริงๆ
อืม ว่า
ว่าน้ำพริกเนี่ยเป็นของเรา
เออซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการ
ต้องการเพราะว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีหนูเขาต้องไปได้ของเขาเอง